ข่าวแรกที่นำมาฝากเพื่อนๆกันเป็นข่าวของ MicroStrategy ครับ เอ่อ แน่นอนหลายคนอาจจะทราบดีแล้วหรือว่าตาม Twitter ของคุณ Michael Saylor นะก็จะรู้ว่า MicroStrategy เปลี่ยนชื่อบริษัทแล้วนะเหลือคำว่า Strategy พร้อมกับสัญลักษณ์ Bitcoin นะ <coughs> ต้องบอกเล่าประวัตินิดนึงแล้วกันว่า MicroStrategy เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ครับเขาเนี่ย วิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อันหน้าที่หลักของเขาจะทำแบบนั้นนะทำซอฟต์แวร์ที่วิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็มาลงทุนหนักมากใน Bitcoin นะอย่างหนักจนกลายเป็นบริษัทที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลกนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยเขามีแผนที่จะระดมทุนนะเราก็ตั้งเป้าไว้ สี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์นะภายใน สาม ปีแล้วก็แบ่งเป็นแผนที่ชื่อว่า ยี่สิบเอ็ด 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 ทับ ยี่สิบเอ็ด ล้อมาจากแบบ Bitcoin มี ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin ไงก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แบ่งกันครึ่งๆนะโดยไอ้ ยี่สิบเอ็ด ล้านแรกเนี่ยจะใช้วิธีการกู้ยืมอีกครึ่งนึงเนี่ยจะระดมทุนจากตลาดทุนนะครับแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปซื้อ Bitcoin เรียกเรียกง่ายๆว่าไม่ทำมันแล้วเว้ยซอฟต์แวร์เอาอย่างนี้แหละนะแล้วก็ <coughs> ตอนนี้นะแผนแกซื้อไปแล้วนะ สองหมื่น ล้านดอลลาร์นะเร็วกว่าแผนไปค่อนข้างเยอะนะครับ จากตัวเลขที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าเอ่อเขาซื้อ บี ที ซี เพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสที่สี่นะอีก สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บี ที ซี นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ MicroStrategy เองเนี่ย มีสินทรัพย์ที่เป็น บี ที ซี ถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด นะอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ บี ที ซี เขาเนี่ย สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด นะอันนี้เป็น บี ที ซี ที่เขาถือไว้นะครับนะวันที่ยี่สิบเจ็ดแจนนะแล้วก็ตัวราคาทุนจริงๆถ้าถามว่าแล้ว Michael Saylor เนี่ยหรือว่าตัวของ Strategy เนี่ยเขามีต้นทุนของ บี ที ซี อยู่ที่เท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันจากการ calculate นะครับณต้นทุนวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะอยู่ที่ หนึ่ง บี ที ซี หกหมื่นสองพันห้าร้อยสาม ถ้าเทียบกับปัจจุบันอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะบวกลบ เอ่อก็ก็ยังถือว่าเขาได้ต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าในไตรมาสสี่เนี่ยตัวธุรกิจของเขาเองเนี่ย ขาดทุนนะครับขาดทุนอยู่หกร้อยเจ็ดสิบล้านดอลลาร์นะอันนี้ก็เกิดขึ้นจากค่าใช้จ่ายครับ <coughs> แล้วก็โดยเฉพาะดอกเบี้ยนะค่าใช้จ่ายที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่มาจากดอกเบี้ยที่กู้ยืมไหนแกบอกว่าแกเป็นคนที่สามารถหาต้นทุนการเงินได้ถูกไงดอกเบี้ยต่ำไงอ่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คิว สี่ เนี่ยแกอัดเข้าไปเยอะนะแล้วก็ราคา บี ที ซี ก็แตะแสนด้วยนะมันก็เลยทำให้ มูลค่าของดอกเบี้ยเนี่ยที่กู้ยืมมามันค่อนข้างสูงทีนี้เปรียบเทียบง่ายๆครับมันก็เหมือนคนที่มาซื้อทองแล้วก็ซื้อทองไว้เยอะๆมากๆเนาะ แล้วเชื่อว่าทองมันจะขึ้นในอนาคตแล้วถ้าเกิดว่ายอมจ่ายดอกเบี้ยตอนนี้เพื่อหวังผลกำไรในอนาคตแล้วกันมาโปะอ่ะหลักการเดียวกันแล้วกันสำหรับคนที่อยู่ใน traditional หรือเล่นทองก็อาจจะมีท่านี้เหมือนกันนะซึ่ง <coughs> ค่านี้มันแตกต่างเล็กน้อยตรงที่ว่า Strategy เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ระดมทุนเพื่อมาซื้อ บี ที ซี อย่างเดียวนะถ้าประสบความสำเร็จบริษัทอื่นก็คงเลียนแบบตามแหละแต่ถ้าล้มเหลวเนี่ยอื้อหือ ก็จะกระทบกับตลาด บี ที ซี อย่างหนักนะ โดยเฉพาะเอ่อ บี ที ซี ตกกระทันหันอย่างหนักเนี่ย ภาระดอกเบี้ยมันจะยิ่งสูงขึ้นครับ แล้วก็รายได้หลักของของธุรกิจมันก็มันก็จะลดลงเนี่ย มันมันไม่มีเอาไว้ง่ายๆนะ ก็ต้องไปดูกันครับว่าคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ย แกจะแกจะเอาชนะได้หรือเปล่านะ ก็ถ้าเกิดเกินเกินแสนเมื่อไหร่ก็น่าจะก็น่าจะดีแหละเนาะ ว่ากันต่อแล้วกันนะ